ดาราสาวแอบกดดันแต่งงานกับพระเอกสองปีเจอคนถามแต่เรื่องลูก แต่งงานใช้ชีวิตคู่สามีภรรยากันมานานกว่าสองปีสำหรับคู่รักหลุยส์สกอตและนุ่นรมิดา แต่ก็ยังไร้วี่แววข่าวเรื่องทายาทสักที แถมไม่ว่าเธอจะไปไหนมาไหนก็มักจะถูกถามว่าเมื่อไหร่จะมีเบบีซึ่งเจ้าตัวรู้ว่าเพราะความหวังดีของทุกคน แต่ก็ยอมรับว่าแอบกดดันอยู่ไม่น้อยจริงๆขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้หลุยและนุ่น ตั้งแต่เราเริ่มคบกันจนแต่งงาน ทุกคนก็คาดหวังว่าอยากเห็นนุ่นน้อยหลุยน้อย ก็อย่างที่เห็นว่าเราก็ยังทำงาน ก็ยอมรับว่ามันกดดันเหมือนกันอย่างเวลาเราไปออกรายการแล้วเจอคนที่รู้จัก เจอทีมงานที่คุ้นเคยทุกคนก็จะถาม เวลาไปข้างนอกไปช้อปปิ้งเจอแฟนๆหรือคนทั่วไปก็ถาม เรียกว่าตั้งแต่เดินออกจากบ้านก็เจอคำถามนี้แล้ว เมื่อไหร่จะมีลูกแม้แต่ในอินสตาแกรมหรือโซเชียลต่างๆ ทุกคนก็จะบอกนุ่นน้อยหลุยน้อยต้องมาแล้ว มันก็เหมือนกับกดดันเล็กๆแต่ก็ไม่กระทบสุขภาพจิตเราขนาดนั้น อย่างแรกคือเราไม่ได้รู้สึกเครียดมาก เพราะเข้าใจคนเขาหวังดีเห็นเราสองคนมานานมาก ก็อยากเห็นลูกของเราน่าจะน่ารักเนอะทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าจะไม่มี เราอยากมีจริงๆ เพราะฉะนั้นคือก็รอให้เกิดคือมีก็มี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็มีชีวิตที่แฮปปี้มีกิจกรรมหลายอย่างที่เราทำได้ ซึ่งถ้าไม่มีจริงๆ เราก็ต้องวางแผนการใช้ชีวิต แต่ตอนนี้เราก็ทำให้ดีที่สุดในการที่จะมีลูกทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ กับหลุยก็คุยกันตลอดเราวางแผนมีสอง choice สาม choice ให้เลือกสมมุติว่ามีเราจะเลี้ยงยังไง ถ้าเราไม่มีเราจะวางแผนยังไงกับบั้นปลายของเราสองคน หรือถ้ามีแต่ลูกดื้อมากจะทำยังไง คือบางครั้งคนยังไม่มีก็คิดได้เยอะ ถ้ามีอะไรจะต้องอะไรยังไง แต่คนที่เขามีมาก่อนเขาก็บอกว่าเวลาที่มีไม่ต้องคิดอะไรเดี๋ยวธรรมชาติมันจะพาไปเอง เราก็เลยโอเคตามนั้น